ส่งรายชื่อธกส.แล้วพร้อมโอนเงินส่วนต่างงวดที่ 1สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะเฉลิมชัยส่งรายชื่อธกส.โอนเงินประกันรายได้ข้าวเช็คที่นี่ที่เดียวจบนะคะ รัฐมนตรีเกษตรรับลูกกระทรวงพาณิชย์สั่งกรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อเกษตรกรกว่า 8.79 แสนครัวเรือนถึงมือธกส.แล้วพร้อมโอนเงินประกันรายได้ข้าวส่งตรงบัญชีชาวนาตามนัด 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดแรกวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ทางธกส.โอนเงิน จะช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแต่ละชนิดได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถ้าข้าวเปลือกหอมมะลิจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถึง 26,674 บาทข้าวเหนียวจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด 33,349 บาทข้าวเปลือกเจ้าได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด 36,670 บาทข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด 34,199 บาทและข้าวหอมมะลิจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถึง 40,756 บาทต่อครัวเรือนจะเป็นตัวช่วยจากนโยบายประกันรายได้ของรัฐบาลนะคะดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็เผยว่าความคืบหน้า ประกันรายได้ปี 63/64 คาดว่าโอนงวดแรกวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สำหรับเกษตรกรระบุวันเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายน 63 ได้มอบให้กรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อให้ธกส.เรียบร้อยแล้วสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร 8.79 แสนครัวเรือนวงเงินกว่า 9,400 ล้านบาทคาดว่าธกส.จะโอนในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ส่วนงวดที่ 2 ที่จะเคาะราคากลางให้กับผู้เก็บเกี่ยวหลังวันที่ 9 พฤศจิกายน 63 จะมีขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ คาดว่าธกส.ก็จะมีการทยอยโอนให้ใน 3 วันทำการนะคะ ถ้ามีข่าวเพิ่มขึ้นแม่ไก่ความคืบหน้ายังไงแม่ไก่ก็จะมาแจ้งอีกทีนึงนะคะสำหรับงวดที่ 2สำหรับรายชื่อที่ส่งให้ธกส.โอนเงินประกันรายได้ข้าวปี 2 งวดที่ 1 ทั้งหมด 8.79 แสนครัวเรือน 1.54 ล้านแปลง พื้นที่ 12.5 ล้านไร่ รวมผลผลิตรวม 6.6 ล้านตัน ภาคอีสานนำโด่ง 2.87 แสนครัวเรือน รองลงมานะคะก็คือภาคเหนือ 4.3 แสนครัวเรือน และภาคกลาง 6.8 หมื่นครัวเรือนนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น 879,004 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งเป็นเงินทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นที่มากรมส่งเสริมการเกษตรข้อมูลเก็บเกี่ยววันที่ 8 พฤศจิกายน 63 นะคะ แม่ไก่จะแยกออกเป็นแต่ละภาคนะคะ ภาคกลางครัวเรือน 68,421 ครัวเรือนนะคะ ภาคตะวันตก 51,268 ครัวเรือน ภาคตะวันออก 32,929 ครัวเรือน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 287,633 ครัวเรือน ภาคใต้ 8,739 ครัวเรือน ภาคเหนือ 430,487 ครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะคะสำหรับแต่ละภาคเนาะจ้ะเนาะ รวมผลผลิตทั้งหมดนะคะว่าจะได้ข้าวกี่ 6,684,449 ตันนะคะ อันนี้รายละเอียดเนาะจ้ะเนาะ ดร.เฉลิมชัยกล่าวว่าวิธีการตรวจสอบการรับการสนับสนุนตามโครงการของรัฐดังกล่าว ท่านสามารถเช็คได้ว่าธกส.จะโอนเงินให้แล้วหรือยังนะคะ ก็กดที่ลิงก์เดี๋ยวแม่ไก่จะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วกรอกเลขบัตรประชาชน13หลักนะคะ ถ้าเงินเข้าระบบจะแจ้งโอนเรียบร้อยแต่ถ้ายังไม่เข้าระบบให้รอข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งธกส.จะทำการโอนให้แล้วเสร็จภายใน3วันทำการนะคะ อันนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงสิฮู้เนาะจ้ะเนาะสำหรับลิงก์แม่ไก่ก็สิเอาไว้ใต้คลิปนะคะ เข้าไปเช็คเบิ่งนะคะกรอกโดยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องใส่อีหยังอีกเนาะจ้ะบ่ต้องลงทะเบียนอีหยังนะคะเพราะว่าเฮากรอกแต่หมายเลขประชาชนกันแล้วเนาะจ้ะเนาะกรอกเฉพาะเลขหมาย13หลักนะคะคอบัตร13หลักนะคะสำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะเป็นข่าวดีพี่น้องจะได้รับเงินวันที่16เนาะจ้ะเนาะถ้ายังไม่ได้วันที่16ก็คือภายใน3วันทำการนะคะเพื่อนก็จะโอนให้สำหรับทั้งหมด 879,004 ครัวเรือนนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ